สวัสดีครับอยู่กับดีเดย์รีวิวรถครับวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งครับซึ่งผมอยากจะแนะนำกระบะคอกเพลาลอยนะครับใครที่มองหาเพลาลอยอยู่ครับวันนี้นะครับจัดให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆนะฮะเป็นเพลาลอยใหม่ติดตั้งใหม่ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ว่าคันนี้เป็นรถอะไรนะครับ คันนี้ผมกำลังอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.8J Plus นะครับเป็นกระบะตอนเดียวนะครับเครื่อง 2.8 ที่สภาพใหม่มากๆคันนี้เป็นปี 18 นะเลขไมล์ไม่ถึง 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาดูฮะไฟหน้า Halogen Multi Reflector ตัวท็อปตัวของตัว J Plus นะครับของ 2.8 ก็จะได้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับในส่วนของกระจังหน้าตัว 2.8 ก็จะเป็นตัวสี Piano Black นะตัดคู่กับตัวโครเมียมครับทำให้รถดูสวยงามทีเดียวนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับเป็นรถที่เทียบป้ายแดงประวัติดีนะครับไม่มีชนนะครับ ในส่วนของล้อหน้าครับผมใส่แม็กเวลขอบ 18 ให้ครับมาพร้อมกับซีรีส์ยาง 235 นะครับ R18 นั่นเองครับเป็นยางใหม่แกะกล่องแม็กใหม่แกะกล่องนะครับ ในด้านของไฟเลี้ยวก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมด้วยนะครับคันนี้ประวัติสวยงามมือเปิดจับเป็นโครเมียมนะครับดูครับรถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนทั้งสิ้นนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆรอยสปอตเดิมๆนะครับเหล็กประกบ3แผ่นยังเดิมๆอยู่เลยนะครับคือต้องบอกว่านอกจากจะได้รถใหม่แล้วอุปกรณ์เสริมก็ใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้ มาดูในส่วนอุปกรณ์เสริมสำคัญเลยครับนอกจากเพลาลอยใหม่แล้วนะครับก็เราใส่กระทะผ่าใหม่ให้นะครับเป็นกระทะผ่าขอบ15นะครับซีรีส์ยางมิชลินนะครับ XCD2 นะครับซีรีส์ 225R15 นะครับเป็นยางใหม่ปี 21 เลยยังไม่เคยแตะถนนเลยนะครับเป็นยางใหม่นะครับมาดูพระเอกของคันนี้ครับเป็นคอกสูงเมตร 30นะครับที่สำคัญคือลงเล่มให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับตัวของตัว 2.8 นี้ก็จะได้ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับเพลาลอยตัวนี้มีทั้งหมดนะครับได้ทั้งเสื้อเพลาลอยใหม่นะครับแล้วก็เพลาข้างใหม่ทั้งหมดนะครับทำงานร่วมกับชุดเฟืองท้ายนะครับซึ่งทำให้อัตราการทดอัตราการเร่งเหมือนเดิมไม่มีตกครับไม่กินน้ำมันนะครับในส่วนของลูกปืนนะครับก็มีลูกปืนฝั่งละ2ตลับใหญ่เลยทีเดียวหมดปัญหาเรื่องลูกปืนล้อแตกนะครับเวลาบรรทุกหนักนะครับในส่วนของชุดเบรกนะครับที่ใหญ่ขึ้นก็มีผ้าเบรกปั๊มเบรกนะครับที่จับคู่กับตัวเพลาลอยใหม่นะครับทำให้การเบรกมีคุณภาพที่ดีมากกว่าเดิมนะครับส่วนผ้าเบรกก็หน้าใหญ่กว่าเดิมนะครับเพิ่มปั๊มเบรกส่วนละ2ฝั่งนะครับในด้านโช้คครับก็มีโช้คใหม่ถึง6ต้นเลยนะครับ6ต้นเลยนะครับช่วยลดแรงกระแทกแล้วก็ลดความเสียหายของการบรรทุกหนักเลยทีเดียวแหนบตัวนี้มีถึง10แผ่นเลยนะแหนบนี่ข้างละ10แผ่นเลยนะครับเพราะนั้นบรรทุกแบบน้องๆ6ล้อเลยนะครับแล้วก็บรรทุกได้อาจจะมีถึง6ตัน7ตันวิ่งได้สบายๆอันนี้อัปเกรดมาแบบใหม่ๆรถใหม่เพลาลอยใหม่ครับเดี๋ยวรอบดูภายในว่าใหม่จริงหรือเปล่าฮะ มาในส่วนออปชั่นภายในของ Revo 2.8 คันนี้นอกจากหน้ารถสวยแล้วยังได้พวงมากุญแจ Immobilizer 2 ดอกครับเป็นกุญแจศูนย์เลยนะครับ มาดูออปชั่นคันนี้ครับ คันนี้ได้ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าโรงงานเป็นระบบ One Touch Auto เลยนะครับเลขไมล์คันนี้ 49,944 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับ Airbag 3 ใบทุกเกรดทุกรุ่นของ Revo อยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องเสียง MID สามารถต่อบลูทูธสลับวางโทรศัพท์ได้มีเดียมาให้ครบไม่ว่า FM AM CD ได้หมดนะครับคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีดไม่รวมเกียร์ถอยนะครับยังมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode นะครับหรือตัวคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะครับในส่วนของเบาะของ Revo ตัว 2.8 ก็จะแตกต่างจากตัว 2.4 ครับเป็นเบาะหนังนะครับงานดีปีกเบาะไม่มีล้มนะครับต้องบอกว่าได้สภาพรถป้ายแดงแท้ๆเลยนะครับคันนี้นะครับสวยงามพร้อมมากๆครับไม่ว่าคนที่จะวิ่งรถบรรทุกหนักนะครับหนักถึง 6-7 ตันคันนี้ตอบโจทย์วิ่งงานยาวๆไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมบำรุงครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพิสูจน์ตัวเครื่องกับประวัติหน้ารถกันว่าเนียบป้ายแดงแค่ไหนฮะ เพื่อให้เหมาะสมกับการบรรทุกหนักเพราะฉะนั้นเครื่อง 2.4 นะครับบรรทุก 4-5 ตัน 6 ตัน 7 ตันอาจจะไม่ไหววันนี้นะครับตัว 2.8 คันนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียวมาดูประวัติรถคันนี้ครับดูฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับรถใหม่ไม่มีการถอดไม่มีการแกะสีเดิมเสมอกันทั้งหมดนะครับแผ่นกันความร้อนยังเดิมๆนะครับรอยทรงรอยซีลดูนะฮะนี่เล็บจิกนี่ยู่ตามเล็บเลยนะครับดูฮะรถใหม่จริงๆนะครับไม่มีผ่านการชนสะกิดทั้งสิ้นนะครับคันนี้ไม่ได้เก็บสีเลยนะ มาดูของเครื่องคันนี้ครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 ลิตรดีเซลนะครับ177 แรงม้าจับคู่กับตัว VN Turbo ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับคันนี้นะครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับโอ้โหเริ่มต้นที่ 1,600 2,800 รอบต่อนาทีนะครับได้ระบบเบรก ABS มาเรียบร้อยแล้วส่วนของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องกังวลไปครับเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแม้ตัวเครื่องตัวนี้ยังวิ่งไม่ถึงแสนโลก็จริงแต่เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจแบบเต็ม 100% ในการที่จะออกไปใช้งานกันจริงๆราคาป้ายแดงคันนี้นะครับไม่รวมเพลาลอยนะเพลาลอยชุดนี้เราติดตั้งมาทั้งหมด 80,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นราคารถคันนี้ถือว่าถูกมากเราขายทั้งหมดทั้งมวลนี้แต่งแบบนี้ทั้งแม็กทั้งยางทั้งล้อทั้งเพลาลอยแบบนี้ทั้งคอกแบบนี้ในราคาเพียง 500,000 500,000 568,000 บาทคุณได้รถป้ายแดงที่ติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้แล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าคุณออกป้ายแดงแล้วติดตั้งแบบนี้ราคาจะเกือบประมาณ 800,000 บาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้พิเศษจริงๆแล้วมีคันเดียวด้วยนะครับกำลังตามมาอีกเป็นระลอกระลอกเพราะฉะนั้นตอนนี้คนกำลังหาเพลาลอยเยอะมากนะครับกำลังจัดทำอยู่นะครับตอนนี้เสร็จแล้ว1คันนะครับจะตามอีก 2-3 คันในวันอาทิตย์หน้านะครับส่วนโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันก็ยังอยู่พร้อมดอกเบี้ย 2.79 ก็ยังมีเพราะฉะนั้นใครอยากได้โปรโมชั่นนี้รีบมาครับที่รถดีตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีวันนี้ผมขอจบการรีวิวครับเจ้า Toyota Revo 2.8J Plus นะครับติดตั้งคอกเพลาลอยชุดใหญ่ชุดใหม่ไฟกระพริบให้แบบนี้ไว้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ